สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ วันนี้พามาดูทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ของอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม ที่เห็นนี่คือ รถขุดจิ๋วของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าบันดาลก่อสร้างนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ ที่ติดลมอยู่เกือบเดือนครับวันนี้ถูกกู้ขึ้นแล้ว นี่ครับติดอยู่ตรงนี้เลย คันที่กู้ขึ้นก็เป็นทางด้านของ ซันนี่ SY 204นะครับเสียทัดหิ้วขึ้นมาแล้วก็มาจอดอยู่ตรงนี้ ด้านหลังนู้นโกเบ SK 200ครับหนุ่มเติ้ลกำลังบุกเลย บุกบนต้นทูบ ทางด้านฝั่งทิศตะวันออก อ่างเก็บน้ำ บ้านหนองกระทุ่ม ในเขตพื้นที่ของตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จุดนู้นนะครับจุดข้างหน้านู้นคือจุด10วันอันตราย ดูแล้วหนุ่มเติ้ลน่าจะมุ่งหน้าไปทางจุด10วันอันตรายครับเดี๋ยวจะพาไปดู จุดนี้ผม อยู่ที่ บริเวณปากป่องน้ำล้นหรือว่าบริเวณปากท่อนั่นเองนะครับ จุดที่มีการเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรกที่ย้ายเครื่องจักรมาป๋าเจาะก็ทำการเปิดปากท่อตรงนี้ จุดระบายน้ำครับ นี่เลยบรรยากาศ เดี๋ยวพาเข้าไปดูหนุ่มเติ้ลครับ วันนี้หนุ่มต้น สายบุก จะบุกโหดบุกมันบุกฮา หวาดเสียวขนาดไหน ต้องไปดูใกล้ๆครับ บริเวณแถวนี้นี่ ถูก เข้ามาบุกแล้วก็หยุดเอาไว้ ค่อนข้างนานนะครับเป็นเดือนเลยครับ นี่แข็งโป๊ะ ดูพื้นดินที่แตกระแหงครับ แข็งโป๊ก อ้าวอ้าวอ้าวแข็งโป๊กแข็งโป๊กนุ่นจะลงซะแล้วเอาเอาเอา โอ้ โหเอาแล้ว พูดเลยไม่ทันขาดคำเลย จะลงซะแล้วครับ หนุ่มเติ้ล หนุ่มเติ้ลบอก ให้แต่ระดับอาจารย์ เขาบุกมานานแล้ววันนี้ผมขอโชว์บ้าง จัดไปเต็มที่หนุ่มเติ้ล วันนี้ขอโชว์บ้างครับ ในขณะที่ระดับอาจารย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นป๋าเจาะป๋าเล็ก เสียทัศน์ ก็ยังคงอยู่ทางฝั่ง ทิศตะวันตกของอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มแห่งนี้ นะครับในเนื้อที่158ไร่ งบประมาณ6ล้านบาท ดูเหมือนจะยุบนะเมื่อสักครู่นี้ ดูเหมือนจะยุบ โอ้โคลนยังเปียกอยู่เลยครับ โอ้โห โอ้มีงูด้วย มีงูด้วยครับ โอ้ โห นี่ครับ โคลน โอ้ยเหลือมเยอะเลย ขยับเดินออกไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆนะเติ้ล โอ้หวัดเสียว หวัดเสียวหวัดเสียว มีปลาไหลหรือเปล่ายังมีแต่งู นี่ครับมาทำการรื้อไอ้พวก ต้นธูปพวกวัชพืชนะครับ เป็นการเปิด ออกให้แดดส่องหน้าดิน จะได้แห้งเร็วๆนะครับไม่บุกก็อยู่อย่างนี้แน่นอน ทางฝั่งทิศตะวัน ออกนี่ก็เป็นการบุก ล่อวัชพืชเนี่ยรอบแรกครับ แต่ว่าโซนใจกลาง ออกไป ด้านฝั่งทิศตะวันตกไปฝั่งทิศใต้ฝั่งทิศเหนือเนี่ย ก็จะมีเสียทัศน์ครับรับหน้าที่อยู่ฝั่งโน้น วันนี้เสียทวินสั่งหนุ่มเติ้ลบอกบุกอย่างเดียวไม่ต้องกลัว บุกไม่ต้องถอย แต่ว่าตอนนี้ หนุ่มเติ้ลบอกผมก็ต้องถอยแหละครับเพราะมันมียุบครับตรงนี้ครับนี่ แม่ ไอตอนเราเดินเข้ามานั้นพูดยังไม่ทันขาดคำเลย จะลงซะแล้ว สำหรับโกเบของฟ้าบันดาลเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ได้มีโอกาสลงมาบุก บริเวณ พื้นของอ่างเก็บน้ำ นะครับส่วนมากนี่จะอยู่บริเวณรอบนอกนะครับเนื่องจากว่า ระบบ ความแรงเนี่ยอาจจะไม่สู้ ระดับอาจารย์รุ่นใหญ่ๆเขา ก็จะอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย แต่วันนี้ครับ ไม่แล้วครับ ขอบุกบ้างครับ หนุ่มเติ้ล เอาบ้างละโชว์บ้างละ วันนี้ขอเล่นบทโหดบ้าง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการติดลมนะครับ ก็จัดไปหลายหลุมเหมือนกันนะครับสำหรับหนุ่มเติ้ลคนนี้ โกเบนี่คนขับเยอะครับ คนขับค่อนข้างเยอะ เนี่ยมีโคลนแบบดีๆเลย เสียทัศน์ที่เขาบุกลงใจกลางอ่างนี่โคลนแบบนี้แหละครับ เปิดไปนี่ปลาไหลดิ้นพล่านเลย แต่ว่าอยู่จุดนี้ไม่มีครับ ยังไม่เจอ เดินออกไปแล้วครับ เดินออกไปแล้ว ค่อยๆทอยวัชพืชออกไปครับ ตักทิ้งไปด้านหลังไปเรื่อยๆ นะครับ แม่ ถ้าเกิดไม่ยุบตรงนี้ก็ไปนู่นแหละครับ แต่ว่ามันยุบซะก่อน ไหวตัวทันครับ หนุ่มเติ้ล อนาคต ก็จะ เป็นระดับ อาจารย์อีกคนนึงละครับ ติพานไหวพริบดี วันนี้ก็ มาเล่นวิชาตัวเบานะครับ วิชาตัวเบาเหาะเหินเดินอากาศ อยู่ห่างจากฝั่งก็ประมาณ100 เมตรแล้วครับ ห่างจากฝั่งทิศเหนือจากปากท่อนี่ แต่ว่าถ้านับจากฝั่งทิศตะวันออกนี่ก็ประมาณสัก 50-60 เมตร เนี่ยพอเปิดไว้อย่างนี้แป๊บเดียวครับแห้ง ตากหน้าดินเอาไว้ โอ้งัดตีนตัวเองครับ จุดที่ยืนนั้นสูงครับ จุดที่ยืนนั้นสูงอยู่ เดินออกไปแล้ว ไม่น่ามีปัญหาครับ สบายสบายหนุ่มเติ้ล เดี๋ยวไปเริ่มจุดใหม่เดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อนะครับสำหรับหนุ่มเติ้ลโกเบ SK 200ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พ้อกันไหมพี่น้องพ้อกันไหมสวัสดีครับ